สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้มากินกับผัดผักคะน้านะคะ ไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ผัดแบบธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มินจะมากินกับนี่เลย ปลาอินทรีเค็มคั่วพริกกระเทียมค่ะ จากแบรนด์ Let's Enjoy นะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปกินกันเลย เปิดไว้ละ นี่ค่ะ เปิดซองง่ายๆ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่เลย หอม หอมปลาอินทรีมากเลยค่ะทุกคน นี่เลย แล้วก็ทุกคน นี่ มีพริกกระเทียมนะคะ ทำเหมือนแบบยำอะ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็มีมะนาว หอมมากเลยทุกคน โอเค เอามาขยำเลยนะคะ นี่ขยำกับข้าวสวยนะคะ กลิ่นแบบหอมสุดๆ ทุกคน ปลาอินทรีคั่วพริกกระเทียมค่ะ นี่เอามาทำกินแบบนี้ ไหนลองมาชิมดิ รสชาติอร่อยมาก เค็มกำลังพอดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็หอม ทำมาจากปลาอินทรีเค็มธรรมชาติ 100% นะคะ ไม่ใส่สารกันบูด เขาทำมาสูตรลีนนะคะ เหมาะสำหรับสายสุขภาพค่ะ แคลอรี่ต่ำ ก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ หอมกลิ่นปลาอินทรีมากค่ะทุกคน ใครอยากกินนะคะ สั่งได้ที่แอปฟ้า แอปส้ม ที่เพจได้เลยค่ะ รับประกันความอร่อย เอาไปกินกับข้าวต้มก็อร่อย โอเคค่ะทุกคน อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ อร่อยมาก ปลาอินทรีคั่วพริกกระเทียมนะคะ อร่อยมาก หอม หอมแล้วก็เค็มกำลังพอดี แล้วก็กลิ่นปลาเค็ม แล้วก็บอกว่าเจอมะนาว ทุกคนคิดดู อร่อยมาก คิดดู อร่อยไม่อร่อยก็เนี่ย ตามที่เห็นเลยนะคะทุกคน โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ